สวัสดีครับ วันนี้ผมนายรวิพัฒน์แสงอรุณ และนาย Kamphee KB ญศรีวงศ์นะครับผม วันนี้ผมจะมาทำเมนูผู้สูงอายุที่เป็นโรคหัวใจ เมนูมีชื่อว่า ปลานิล นึ่งซีอิ๊วครับผม เราไปดูวัตถุดิบกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับผมมีพริกชี้ฟ้าซอยนะครับผม สองเป็นต้นหอมนะครับผมสามเป็นผักชีนะครับผมสี่เป็นตั้งโอนะครับผมไว้โรยหน้า ห้าเห็ดหอมนะครับผม แห้งนะครับผมเอาไปแช่น้ำนะครับขิงซอยนะครับผมแปดนะครับผมซีอิ๊วขาวครับผมสามช้อนโต๊ะ น้ำมันงานะครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะครับผม แล้วก็เหล้าจีนนะครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะครับผม แล้วก็ขิงที่เอาไว้นึ่งกับปลานะครับผม ปลานี่ผมจะล้างล้างไว้แล้วนะครับผมแล้วก็ล้างด้วยเกลือนะครับผมแล้วก็ซับ ด้วยทิชชู่นะครับผม เพื่อให้ไม่มีกลิ่นเพื่อให้ลดกลิ่นคาวนะครับผม เราไปดูกันเลยครับอันดับแรกนะครับผมปลาที่เราเตรียมไว้นะครับผมซับที่ว่าซับทิชชู่เอาทิชชู่ออกนะครับใช้เป็นปลานิลนะครับตัวประมาณ หกเจ็ด ขีดนะครับผม ขนาดที่ผมว่าผมว่าพอดีนะครับ ที่เหมาะกับการทำ ปลานึ่งซีอิ๊วนะครับ แล้วเราก็จะล้างอีกรอบนะครับผม เพื่อเอาลงเอาเลือดออกครับผมเพื่อให้ไม่มีกลิ่นคาวครับ เราก็จะล้างด้วยเกลืออีกสักรอบหนึ่งนะครับผม เพื่อความชัวร์นะครับผม นี่ครับเกลือ เราไปดูตอนล้างเสร็จกันเลยนะครับผม พอเราล้างปลาเสร็จแล้วนะครับผม เราก็วันนี้เอาขิงครับผม ที่เราเตรียมไว้นะครับผมเอามาเรียงนะครับผม ครับผมเอามาเรียงไว้นะครับผมผมแล้วก็ต้นแบบต้นหอมนะครับผมที่เป็นต้นนะครับผมมาเรียงไว้เหมือนกันครับจะประมาณนี้นะครับผมเพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาปลาของเรานะครับผมที่ว่าเราซับน้ำอีกครั้งนะครับผมน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับผมเดือดประมาณนี้นะครับผม ให้ควันมันขึ้นเลยนะครับผมเราใช้ไฟแรงนะครับผม เราก็ใส่ปลาที่เราเตรียมไว้นะครับผม ใส่ลงไปเลยครับผมมาทั้งจานเลยนะครับผม เราก็ปิดฝานะครับผม ปลาตัวใหญ่นะครับปลาตัวนี้เราจะใช้เวลานึ่งประมาณ เจ็ดนาทีครับผมช้าเลยนะครับผมเราไปรอดูตอนสุกเลยนะครับผม ระหว่างเรารอปลากันนะครับผมเราก็จะเริ่มตั้งไฟนะครับผมเราจะใส่น้ำมันพืชนะครับผมลงไปก่อน สองช้อนโต๊ะนะครับผม นะครับผม รอเดือดนะครับผม พอน้ำมันเริ่มเดือดนะครับผมเราจะใส่หอมลงไปนะครับผม เอาลงไปผัดนะครับผมผัดเสร็จแล้วนะครับผม เราจะเอา นี่นะครับผมที่เราเตรียมไว้นะครับผัดนะครับผมขิงนะครับผม ใช้เป็นขิง หลังจากนั้นเราจะเติมซีอิ๊วขาวนะครับผมนะครับ ใส่ไปเลยครับ น้ำมันงาลงไปนะครับผม เหล้าจีนนะครับผม หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำนะครับผม เติมน้ำเปล่าไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม จะได้ความหอมจากเห็ดหอมนะครับผม แล้วเราก็รอให้เขางวดนะครับผม น้ำเริ่มเดือดนะครับผม เราจะใส่ต้นหอมลงไปนะครับผม ก็ใส่ ตั้งโอนะครับผมลงไปนะครับ ไม่ต้องใส่หมดนะครับ เราจะเอาไป วางโปะข้างหน้าด้วยนะครับผม แล้วก็ผัดนะครับผม ผัดนิดหน่อยนะครับผม ให้พอเขาสะดุ้ง น้ำตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็ปิดไฟนะครับ น้ำไม่ต้องเยอะนะครับผม เพราะว่า น้ำจากตัวปลาเขาจะออกมาเองครับผม ก็ครบเวลาที่กำหนดครับ มาเราต้องเปิดดูนะครับ เพื่อเช็คนะครับว่าข้างในตัวปลาสุกหรือยังครับผม ดูครับ นี่ครับสุกแล้วครับ แล้วก็จะใส่ตัวนี้นะครับราดลงไปเลยนะครับ นี่เป็นน้ำซอสนะครับราดลงเลยครับ แล้วเราก็ ใส่ตั้งโอนะครับผม ที่เราเหลือไว้ ใส่ลงไปนะครับผม ผักชีนะครับผม แล้วก็พริกนะครับเสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำมันนะครับผม เอาน้ำมันให้ร้อนนะครับผม ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ พอเริ่มร้อนแล้วครับไม่ต้องไปกลัวนะครับโดนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับผมเราปิดไฟนะครับผมแล้วเราก็มาเทใส่ใส่ตัวปลานะครับผม สะดุ้งผักนะครับผม แล้วเราก็เปิดไฟนะครับผม ตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับผม แล้วก็ปิดต่ออีกสองนาทีนะครับผม จับเวลาครับ ครบสองนาทีแล้วนะครับผมหน้าตาเขาจะออกมาประมาณนี้นะครับ สิ่งสุดท้ายนะครับผม ตักเสิร์ฟครับ และนี่ครับคือหน้าตาอาหารของผมครับ ปลานิลนึ่งซีอิ๊วนะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณครับ